โย่เรามาเจอกันอีกแล้ว หืมดูเหมือนจะไม่มีเหรอ มีนิดหนึ่ง โอ้โอ้แม่ โอเค ปรับไฟเรียบร้อย มุมกล้องอ่ะมุมกล้องได้ ไฟได้ อืมฮึฮึ โอ้ยตาย ผิดผิดมุม โย่ เจ็บไหมไม่เจ็บนะ โอเค เอ๊ะทำยังไงให้มุมมันเห็นเนี่ย ขอปรับมุมกล้องนิดนึง อยากให้เห็นน่ะ เห็นไหม อ่าน่าจะเห็นขึ้น ตึงตึงตึง <laughs> มีเสียงมีเสียงด้วยเว้ย เดี๋ยวนะ อึ๊บโอเค เห็นไหมว่า จะเอาขี้หูด้านในออกนะครับ อ่า อื เอ้า หลุดมาทีเดียวนะ อ้าว โอ้ย ขาดตอนอีก อืม ขาดเป็นสองตอนแล้วไม่ออกเป็นแผ่นเดียวอย่างที่คิด อืม อืม นี่ไง ชิ้นใหญ่อะ กะว่าจะเป็นอันเดียวอะ แล้วมันไม่เป็นอันเดียว ใหญ่โตมโหฬาร ข้างในเหลืออีกนิดนึง โอเค โอ้ แน่นแน่น ไม่ได้ละ ต้องใช้อันนี้ละ แน่นมาก โอ้ เสียบไม่ได้อีก เอาเล็กลงอีกอัน โอ้แม่ ขาดตอนอีก ต้องลองอันใหญ่ที่หนีบแข็งแรงหน่อย โอเคจบ นี่ไง โอ้ยนอ โล่งเลยใช่ไหมตั๊บ
โอ้ครับ
เฮ้ยถ้ามันหลุดทีเดียวยิ่งทีแรกก็จบละ เล่นเอา เมื่อยหลังเลย <laughs> งานเกือบงอกนะถ้าไม่ออกนี่นะ อาจจะระบมได้ <laughs> ตอนนี้เราก็จะใช้น้ำยาไปตัวละลายไขมันตรงนี้ ก็เอาไม้ไปเกาเล่นๆเฉยๆ ถึง ส่วนเพลงที่ได้ฟังคออยู่เนี่ย มันเป็นเพลงบรรเลงที่ใครก็ไม่รู้แต่งไว้เป็นฝรั่งแล้วก็ให้ฟรีใน YouTube ผมฟังจังหวะแล้วผมชอบมากแล้วมันเพลิน มันเหมือนความตื่นเต้นเหมือนความท้าทายเหมือน การพบเจอ มีความสุขแล้วก็สวีทหวานสุดท้ายก็แบบซึมซับบรรยากาศแล้วก็ อิ่มเอมอะไรประมาณนั้นน่ะ เหมือนตั้งแต่โลกสดใสเป็นยันแบบ สดชื่นรื่นรมย์ เต็มไปด้วยสีสันผมรู้สึกนะว่าเพลงนี้เป็นอย่างนี้ผมเลยเอามาเปิดคลอตอนที่ผมแคะหู แต่ถ้าทำงานจริงๆอ่ะผมชอบฟังเพลงลูกทุ่งนะ แต่ถ้าเกิดเอามาเปิดเพลงลูกทุ่งเดี๋ยวก็เจอลิขสิทธิ์อีก ก็เลยฟังเพลงนี้แทน สนุกสนานตื่นเต้นร่าเริงสดชื่นนั้นมีอยู่ในเพลงนี้หมด โอ้โห เมื่อวานไม่อยากจะอวดสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดผมอะ ไล่ตีเสมอชลบุรี เอฟ ซี แล้วก็จนถึงต่อเวลา ตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีและ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเต็มนั้น ชลบุรีอะครองบอลมากกว่ามีโอกาสทำประตูมากกว่า แต่ทำไม่ได้ครับทั้งทั้งที่ฟอร์มเหนือกว่าเยอะแยะ สุดท้ายมายิงลูกโทษแพ้ทีมรักของผมฮ่าฮ่าฮ่าไม่อยากคุย <laughs> ขนาดในวันที่ฟอร์มเราแย่ๆเรายังได้แชมป์อะ ตรงนี้เขาเรียกว่าประสบการณ์และความเก๋าของนักเตะเลยครับ อีกอย่างนักเตะรุ่นนี้เรามีแกนหลักที่เคยได้แชมป์ ตั้งแต่สามปีก่อนแชมป์ เอฟ เอ ครับแชมป์โตโยต้าครับแล้วก็ เอฟ เอ ครับแล้วก็ไทยลีกแล้วก็แชมป์ บอลออมสินอะไรอุ้ยเราได้มาทุกแชมป์ละ เหลือถ้วย เอ ซี แอล เอเชียแชมเปี้ยนลีก พอเราได้แชมป์ เอฟ เอ ครับในปีสองพันห้าร้อยเอ่อปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบสองเนี่ยเราก็จะได้ไปเตะเอ่อเอเชียแชมเปี้ยนลีก เอ เอฟ ซี ในรอบแบ่งกลุ่มปีสองพันยี่สิบสองก็คือปีหน้าครับ ส่วนปีนี้เราต้องไปเพย์ออฟที่เกาหลีใต้ ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าจะแพ้ชนะถ้าชนะเราก็จะเข้ารอบแบ่งกลุ่ม อ่า แต่มันทำให้ผมมีความสุขมากแล้วผมก็เลยต้องโกนหัว ตอนที่ชนะเอ่อผมโกนหัวไปสองเที่ยวแล้วนี่ ครั้งแรกผมไปโกนหัว ตอนที่เราชนะครั้งแรกในเอเชียแชมเปี้ยนลีกก็คือเอเชียชิงแชมป์เอเชียนะครับเพราะเราเข้าไปแบบมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วได้ไปได้สามแต้มมาเนี่ยผมดีใจมากผมก็เลยโกนหัว ส่วนครั้งที่สองนี่ก็เป็นครั้งนี้ที่ได้แชมป์ เอฟ เอ ครับผมก็โกนหัวไปทั้งสองครั้งนี่ครั้งแรกนี่หัวสีชมพูครั้งที่สองหัวสีออกอ่า ขาวๆแล้วก็ออกทองนิดนึง แต่ทั้งสองครั้งก็มีความสุขมาก ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วตับโล่งแล้วนะ
โล่งแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปข้างนู้นกันครับโย โยมาเจอกันอีกข้างหนึ่ง จะดูว่าข้างนี้จะมีขี้หูกันหรือเปล่า อันนี้ผมจะเข้าเข้าไปในแคะหูโคตรยากนะ เพราะในลูกค้าที่จะแคะหูยากๆมีไม่กี่คนอ่ะ โยเจอแล้ว เห็นไหมเห็นไหม แท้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  โจ้ ไอ้ขาดตอน ออกมานิดเดียว ขออีกรอบขออีกรอบ โย อ่า อันนี้ก็จะไปดูว่ามีข้างในอีกหรือเปล่า อืม อืม อืมอืมอืม โอ้ อื้อไหมตรงเมื่อกี้ที่เขี่ย
ใช่ครับ
อื้อตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
งานงอกซะแล้วไม่ใช่งานงอกอะ เจอต้นเหตุละ อืมดูซิว่าอันนี้จะเสียบแล้วหมุนได้ไหม โย่โชคดีครับหมุนได้ออกมาแล้ว เป็นไง สะใจ โล่งเลยใช่ไหม
โล่งแล้วครับ
จบแล้ว โย่ข้างนี้ยากกว่าข้างนู้นแต่ดันแคะแล้วฟุกออกง่ายกว่า ไอ้ข้างนู้นน่ะแคะง่ายๆแต่เขี่ยไม่ออกแล้วก็ดึงไม่ออกเท่านั้นน่ะ อีกข้างนี้ติดแก้วหูกว่าข้างนู้นอีก <laughs> เห็นไหม เรื่องมึงเรื่องเนี่ยมันก็แบบไม่น่าเชื่อ ไหนตรงไหนมีอีก ดูเหมือนจะไม่มีแล้วครับในนี้เพราะถ้ามีมันก็น่าจะสะดุดตั้งแต่ทีแรกแล้ว ตอนนี้เราจะเกาเล่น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 กันไป อืม อืมอืม อืม อืม ตึงตึงตึง ตอนนี้เชียงรายก็มีโควิดประมาณเก้าสิบกว่าคนแล้ว เราเริ่มทันสมัยเหมือนเพื่อนบ้านแล้วครับ สงกรานต์นี้ไม่รู้ว่าผมจะได้ไปพะเยาไหมเนี่ย เพราะเห็นพะเยาในจังหวัดพะเยาประกาศว่าใครเข้าจังหวัดเขาโดนกักตัว ไม่รู้จะโดนจริงหรือเปล่า กลัวว่าอยู่ๆไปบ้านแม่ยายแล้วอสมมากักตัวสิบสี่วันนี่ไม่ได้กลับบ้านกันเลย พอไปพะเยาสิบสี่วันกลับเชียงรายโดนอีกสิบสี่วันนี่ไม่ต้องไปไหนกันละเดือนนี้ไม่ต้องทำมาแดกกันเลย <laughs> อืมแต่จังหวัดเชียงรายรู้สึกว่า คนที่มาเที่ยวมาเที่ยวได้นะครับแล้วก็ไม่ได้โดนกักตัวเพียงแต่ว่าต้องแจ้งว่าไปเที่ยวไหนไปเที่ยวอะไรแล้วก็มีไทม์ไลน์ชัดเจนอย่างเงี้ย เหมือนเฝ้าระวังเฉยๆอ่ะ แล้วก็ทางเชียงรายก็จัดเอ่อเขาเรียกว่าโรงเรียนโรงพยาบาลภาคสนามไว้อ่ะซึ่งในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินแล้วเกิดการแบบโควิดติดต่อกันจนแบบโรงพยาบาลไทยเอาไม่ได้ก็จะสามารถมาที่ไอ้โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงที่เป็นโรงพยาบาลภาคสนามอ่ะ ได้อ่ะ ตอนนี้เราแบบเตรียมการไว้เต็มที่เผื่อไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันมีเหตุการณ์ระบาดจริงๆก็จะได้ช่วยเหลือทันท่วงที จะไม่มีปัญหาเรื่องไอ้ โรงพยาบาลไม่มีเตียงไม่พอ คนก็ถามว่าเออถ้าไม่เป็นแล้วมันจะไปนอนงั้นทำไมกัน เขาเรียกว่าแอดมิดนึกออกไหมพอเขาดูว่ามีความเสี่ยงใช่ไหม เขาก็อ่ะนี่มันกลุ่มมีความเสี่ยงนี่พอกลุ่มมีความเสี่ยงปุ๊บก็ต้องหาที่แยกออกมาแล้วเขาอยู่เป็นกลุ่มเดียวแล้วก็ดูอาการไปเจ็ดวันสิบสี่วันพอไม่มีค่อยปล่อยกลับ พวกนี้ก็ยังไม่แสดงอาการนะครับแต่ว่าเขาต้องมานอนก่อนไง ตอนที่ไม่มีอาการก็ไม่เป็นไรพอตรวจเจอปุ๊บเนี่ย พอมาถึงมือหมอแล้วเจอคนนู้นเจอคนนี้อาจจะเครียดและเป็นก็ได้ <laughs> อืมส่วนเราไม่รู้ เผลอๆเราอาจจะเป็นโควิดแล้วแต่ว่าเราแบบ ร่างกายเราแข็งแรงหายได้ด้วยตัวเอง หรือว่าเป็นแหล่งแพร่พันธุ์เชื้อก็ไม่รู้ อย่างร้านที่ผมรู้จักที่มาตัดตัดผมกันนี่หลายร้านนะอย่างข้าวต้มมีดาเนี่ยต้องปิดเลยนะ งงมากเลยเฮียบอกกูไม่รู้เรื่องเลยมันมาเอง แต่เฮียก็ปิดร้านไป โดนไปกี่วันก็ไม่รู้เกือบสิบวันนะมั้ง แล้วก็มีคนเหมือนแต่งชุดเหมือนนักบินอวกาศอ่ะแล้วก็เอามาฉีดสเปรย์กันฟื้เต็มร้านเลยอ่ะ นึกว่ามาฉีดไล่ยุงกันซะอีก อืมดูดู มาเราจะมาครั้งสุดท้ายกันแล้ว ทำเรียวๆเล็กๆนี่นะเดี๋ยวเราจะไปปั่นข้างในกัน โจ้เป็นไงสะใจ โย่ไม่มีอะไรแล้วใครชอบก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์กันไป บายเจอกันคลิปหน้า